สวัสดีค่ะ พบกับแอมในรายการสลัดเอ้ย คือช่วงนี้อากาศร้อนอ่ะ ก็ต้องแบบมีน้ำมีอะไรอย่างนี้มาทำให้สดชื่นนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำน้ำพั้นซ์กัน มีส่วนผสมดังนี้นะคะ มีน้ำส้ม แล้วก็มีน้ำสับปะรด มีน้ำแดงค่ะ มีเหล้า มะนาว เลมอน แล้วก็โซดาค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ใช้น้ำส้มหนึ่งกล่องนะคะ ใส่ให้หมดไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำสับปะรดนะคะ ครึ่งกล่อง ถ้าใครจะไปทำกินกันที่บ้านนะคะ จะบอกอัตราส่วนนะคะ อันนี้ใช้สองส่วนต่อหนึ่งส่วนนะคะ คือน้ำส้มสองส่วนแล้วก็น้ำสับปะรดหนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็น้ำแดงนะคะ อันนี้ใส่พอให้สีมันเปลี่ยนนะคะ สีสวยๆนั่นเอง น้ำแดงนี่ใส่พอให้เปลี่ยนสีนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันหวานมาก ขอเช็คสีก่อน คือเราต้องการความหวานของน้ำผลไม้ค่ะ ต่อไปนะคะใช้เหล้านะคะสี่ช็อต ใช้เหล้าทั้งหมดสี่ช็อตนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากเมาเพิ่มหรือว่าแบบเมาน้อยลงก็ไปใส่หรือว่าเพิ่มลดเอาเองนะคะ เพื่อความนัวเราจะใส่สี่ช็อต แต่ใครต้องการมากกว่านั้นก็คือ ห้าหกช็อตนี่คือเมานะคะ สามแล้วสามแล้ว แอมว่าแอมกินหมดนี่ก็คือเมาแน่เลยอะแต่ก็จะไม่กินหมดชิมเฉยๆ พอหอมหอมคอ ถ้าทำโถนี้ก็กินได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนเลยนะคะ แบบทำกินกับที่บ้านเนาะ แบบ ร้อนๆ ร้อนๆต้องการแอลกอฮอล์แบบสูบฉีดเข้าร่างกาย ใส่โซดาก่อนนะคะ เปิดก่อนแป๊บหนึ่ง โซดาหนึ่งขวดนะคะ ซูซ่า นี่ก็จะมีเนื้อส้มด้วยนะ คือแบบว่าดื่มไปก็แบบกรุบกริบ ต่อไปก็จะใส่มะนาวนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวหรือว่าแบบไม่ชอบเปรี้ยวเลยก็คือใส่ลูกถึงครึ่งลูกก็ได้นะคะ
อ้าวไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่สิ
ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ต้องใส่เลย บีบสูงๆนะจะได้ไม่ขม
นี่เทคนิคทำกับข้าวใช่ไหมเนี่ย
ใช่เทคนิคการทำกับข้าวนะคะ เป็นแม่สีเรือนนะเออ อย่าลืมคนนะจ๊ะ จะได้ไม่เปรี้ยวเป็นที่เป็นที่ ตกแต่งด้วยเลมอนนะคะ ฝานนิดนึงใส่แบบเพื่อความแบบสวยงาม หั่นให้มีขนาดเท่ากันด้วยนะ หั่นเป็นแว่นๆ สวยๆ บางๆนะคะ อย่าหนามาก อย่าลืมเอาเม็ดออกด้วยนะ ถามว่าหั่นเท่ากันไหมก็ไม่ อ่ะตอนนี้เราหั่นเลมอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใช้ตกแต่งกันสวยๆ โอเค แล้วก็เราจะใส่สับปะรดต่อนะคะ หั่นสับปะรดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ในน้ำเพื่อความหวานฉ่ำ ใส่ลงไปเลย ใส่อีกชิ้นนะ ชอบกินสับปะรดอะ หอมหวานหอมหวาน นี่ค่ะ นี่น้ำพั้นของเราเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปจัดใส่แก้วกัน ไปเลย มาค่ะ มาจัดแก้วกัน ใช้แก้วแบบนี้นะคะ จะจัดในแบบของเรานะคะ แบบของแอมเอง น้ำแข็งไม่ต้องก้อนใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่เลมอนลงไปนะคะ สวยๆ ใส่เลมอนลงไปแล้วก็ใส่น้ำแข็งไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็เทใส่แก้วนะคะ มีเนื้อสับปะรดด้วยกรุบกริบ ใส่ไปไม่ต้องเต็มมากนะคะ เราจะไปใส่โซดาท้ายทีหลังอีกทีหนึ่ง โอเค ก็ใส่โซดานะคะ เบาๆมือจะได้สวยๆ สีสวยๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยมะนาว เอ้ยไม่ใช่ เลมอน กินได้แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ คนก่อน อืม อร่อยสดชื่นอะแบบเหมาะกับหน้าร้อนมากเลยอะคือคือช่วงนี้ก็หน้าร้อนก็ไปทำกินกันนะคะ อร่อยมาก สูตรเราเยี่ยม คลิปหน้าจะมาทำอะไร ติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้เลย กิ้ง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  อืม อร่อยมาก สวยๆ ยืนถ่ายรูป